อีกแล้วค่ะทุกคน ดอกที่ 6 ค่ะ ดอกที่ 6 ของวันนี้ 6 ค่ะท่านผู้ชม 6 ยังไม่ทันได้เก็บค่ะ 7 เจออีกแล้ว เป็นโคนต้นโน้นค่ะ เห็นไหม ดอกที่ 7 ค่ะทุกคน อ้าว เงยหน้าขึ้นเจอดอกที่ 8 ค่ะ อันนี้ใหญ่กว่าเกิลใหญ่กว่าทั้งสองดอก ดอกที่ 8 ค่ะท่านผู้ชม 8 8 ก็ว่าได้ เอา 9 ยืนอยู่ข้างๆกัน ดอกที่ 9 แล้วค่ะทุกคน ใหญ่มาก จะเอาไปด้วย สุดยอด อันนี้น่าจะเกิน 1 กิโล เนี่ยค่ะ ตัดออก แล้วก็ทำความสะอาด ชั่งดู 500 กรัม 500 กรัมค่ะทุกคน อันไหนเราไม่เอาเราก็ตัดทิ้งไว้ในป่านี่เลยทำความสะอาดให้เรียบร้อย แบบนี้ค่ะ กินไม่ได้ก็เอาออกให้หมด ดอกที่ 9 ค่ะทุกคน จอด ต้องมีอีกแน่ๆค่ะ